อ่ะพี่ถามถึงงานหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ประมาณอีกเดือนสองเดือนเนะครับสองเรื่องครับเดี๋ยวยังบอกไม่ได้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกันเดี๋ยวรอทางค่ายเขาประกาศออกมา
อย่างยอมเป็นของกินพี่ยุ่นมันถ่ายไปถึงไหนแล้วพี่ยุ่น
อะไรนะ
ยอมเป็นของกินลูก
ก็มีทีมน่าจะเกือบครึ่งเรื่องแล้วฮะ
อ่า
เขาว่าน่าจะได้ดูประมาณสิ้นปีหรือประมาณต้นปีหน้า
แต่ซีรีส์ที่เหลือคือจะเป็นของพี่ยุ่นพี่ต้นด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวมีเปิดต่อของกิ่งด้วยให้เป็นหญิงหญิงอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่างานก็ยาวอยู่เหมือนกันเนาะ
ของค่ายยาวครับ <laughs> มีหลายเรื่องเลย
แล้วส่วนงานอีเวนต์ล่ะเหมือนแฟนๆก็ถามหาเพราะว่ายุ่นห่างหายไปนานมากจากงานอีเวนต์
อ๋อก็ติดงานของตัวเองด้วยฮะ แบบว่าไม่ค่อยว่างอะไรเงี้ยว่างก็วันนี้ก็เลยมาอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็พยายามรับได้เท่าที่รับเลยครับ
แล้วจะมีงานคู่บ้างไหม
งานคู่เลยผม ไม่ชัวร์เลยแต่ว่าก็ภาวนาขอให้มีเหมือนกันเห็นว่าคุยอยู่ตัวสองตัวเนี่ยน่าจะได้นะฮะแต่ว่างานพวก ถ่ายโฆษณาถ่ายนู่นนี่มีอยู่ฮะเดี๋ยวจะลงอยู่เรื่อย
แต่อย่างซีรีส์กับพี่ต้นก็คือจะสิ้นปีใช่ไหมพี่ยุ่น
ๆเขาว่าอย่างนั้น
ว่าอย่างนั้น
<laughs> เขาว่าอย่างนั้น
เออเหมือนพี่มายุอะไรก็ออกมาพูดว่ามันจะมีคู่กัน
ใช่ใช่เห็นเขาพูดอยู่ฮะก็เล่นถ้าไม่คนใครก็ต้นเนี่ยแหละฮะเขาก็ไม่อยากเปลี่ยนคู่ด้วย
แต่ไม่ได้ให้แฟนคลับดีใจเกอร์เนาะก็คือมีแน่นอน
<laughs> ครับผม
อ่ะล่าสุด
เหมือนโพสต์เศร้าโคตรอีโมจิเศร้าอ่ะพี่ยุ่นก่อนหน้านี้
พี่โมจิ สักพักแล้วอ่ะ
เออสักพักนึงอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยจากงานผมทำธุรกิจส่วนตัวด้วยไงแล้วแบบว่าเจอปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยๆ แค่นั้นเองอะแต่ว่าเริ่มทำธุรกิจของตัวเองแล้วครับแบบว่าชอบทำนู่นทำนี่เลยก็ลองทำเป็นของตัวเองดูเลยมันอาจจะยากหน่อยเพราะเราไม่เคยทำด้วย
พอโพสต์ไปหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเออมันมีปัญหาอะไรกับ
อ๋อไม่ค่อยมีฮะเป็นคนชีวิต happy ครับแต่ว่าเรื่องงานเนี่ยจะซีเรียสนิดนึงฮะ
แสดงว่างานหนักใช่ไหม
งานหนักฮะต้องประชุมนู่นคิดนู่นคิดนี่อะไรเงี้ยซึ่งเราไม่เคย ทำแบบนี้มาก่อนมันก็ยากหน่อยเราต้องฟังพอดแคสต์ฟังนู่นฟังนี่นั่นเยอะหน่อยเพื่อแบบคนที่สำเร็จแล้วเขาเป็นยังไงอะไร
ส่วนมากมันมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรมันถึงทำให้เราโพสต์โมจิ
เรื่องแบบโรงงานเรื่อง product อะไรเงี้ยมากกว่าฮะที่แบบมันยากติดต่อยากแล้วมันไม่ลงตัวสักทีมากกว่า
ยุ่นคะเหมือนก่อนหน้านี้มันมีข่าวมาว่าแบบ มันมีเรื่องเยอะเหมือนแบบไม่ยอมออกงานอีเวนต์คู่
<laughs> ใครบอกอะ
แล้วคนอ่ะ มันมีคนมาโยงเรา
หรอ
เป็นข่าวเลย
เออ
อ๋อไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ต้องถามถึงเจ้าตัวหนึ่งคือผมสบายๆครับได้ทุกงานนะ
อ่าจริงๆมันมีผลกระทบอะไรกับเราไหมเพราะแบบเพราะว่าคู่เราก็ไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์คู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยหลังๆอ่ะ
อ่า ผมว่าผมกับต้นก็อยากออกงานคู่กันแหละแต่ว่าด้วยปัจจัยหลายๆอย่างก็ไม่รู้เขาคุยกันยังไงเหมือนกันนะผมว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถามว่าอยากออกงานคู่ไหมก็อยากออกทั้งคู่แหละฮะ แต่ก็ยังมาเจอกันอยู่เรื่อยๆคุยกันอยู่เรื่อยๆ
จริงๆส่วนมากมันติดที่อะไรอ่ะ
น่าจะคิวงานแต่ละคนไม่ตรงกันมากกว่าแล้วก็ condition เรื่องงานอะไรเงี้ย ด้วยต่างค่ายกันก็คุยกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคุยกันยังไง
แต่ก็คืออนาคตก็ มีโอกาสที่จะมาร่วมงานกัน
มีฮะผมว่ามีแหละแต่ว่าจะยากหน่อยแต่ก็มีเรื่อยๆ <laughs> เพราะว่ายากนิดนึงแต่ว่ามีเรื่อยๆแน่นอน
แต่มันจะไม่ได้หายไปเลยงานคู่ยุ่นต้นแฟนคลับก็รอว่าเออนานแล้ว
ไม่หายหรอกครับแต่ว่าอาจจะนานๆมีทีอะไรเงี้ยฮะ ถ้าลงตัวแล้วผมว่ามันอาจจะบ่อยขึ้นมากกว่านี้
แต่เราก็ยินดีที่จะรับเสมอเนาะ
ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ